สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ และจะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ลัคนาราศีพิจิก เป็นราศีธาตุน้ำ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวประจำตัวของท่าน โคจรในตำแหน่งที่มั่นคงเข้มแข็ง เป็นเกษตราธิบดี ท่านจะมีความเป็นตัวของตัวเอง มีความคิดอ่านที่แจ่มใส และจะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน อีกทั้งหลังจากวันที่ สิบหก มกราคม ดาวประจำตัวของท่านจะโคจรเข้าไปสถิตยังภพกดุมภะ หรือภพการเงิน ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะครับ ดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชที่มีความหมายถึงการไต่เต้าไปยังจุดสูงสุด ที่ตำแหน่งอุจจาวิราชนี้ ดาวก็เริ่มให้คุณแก่เจ้าชะตา ท่านจะเริ่มมีพลังที่กล้าแข็ง ให้คุณไปในทางด้านบุญวาสนา และให้คุณดีเด่นในลักษณะที่การเงินจะมีการขยับขยาย และมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี มีเกณฑ์จะเจริญรุ่งเรืองสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยังมีดาวอีกหลายดวงในเดือนนี้ที่ได้โคจรโยกย้ายราศี ซึ่งจะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาในด้านต่างๆของท่านอย่างไรบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ตั้งแต่ต้นเดือน ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการงานอาชีพ โคจรสถิตในราศีธนูภายใต้ภพกดุมภะหรือภพการเงิน และได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ช่วงครึ่งเดือนแรก ชาวราศีพิจิก จะมีโชคลาภจากการทำงาน หรืออาจได้ค่าตอบแทนหรือเงินพิเศษจากการทำงานนะครับ บางท่านอาจได้พิจารณาปรับตำแหน่งและผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น หรืออาจได้โบนัสคอมมิชชั่น งานที่ท่านลงทุนลงแรงมาเป็นเวลานาน จะเริ่มผลิดอกออกผล ท่านที่ทำงานประจำ ผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นผลงาน สำหรับท่านที่ทำงานส่วนตัวหรือมีหุ้นส่วนคู่ค้า ก็จะได้รับการสนับสนุนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากนั้นในวันที่ สิบสี่ มกราคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร โคจรร่วมเรือนกับดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ซึ่งโคจรภายใต้ภพสหัชชะเป็นเกษตราธิบดี ท่านมีโอกาสจะได้เข้าสังคมดีๆ หรือได้ร่วมงานกับคนเก่งคนดีมีความสามารถ และมีเกณฑ์ที่พี่น้องเพื่อนฝูงจะพึ่งพาอาศัยได้นะครับ ท่านที่ทำงานที่ต้องใช้ทักษะในการติดต่อสื่อสาร การเจรจา งานด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์ ตัวแทนนายหน้า นักเขียน นักทำคอนเทนต์ งานสื่อโซเชียลมีเดีย และการเจรจาทางธุรกิจต่างๆ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม การทำงานของท่านอาจต้องใช้เวลานานเป็นพิเศษ จึงจะเห็นผลสำเร็จ บางครั้งก็อาจจะทำให้ท่านมีความเหน็ดเหนื่อย และมีความวิตกกังวลใจอยู่บ้างนะครับ จึงไม่ควรเร่งรัดหรือกดดันตัวเองมากจนเกินไปนักนะครับ และนอกจากนั้นในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิก มีโอกาสจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่า หรือญาติพี่น้องที่ห่างหายกันไปนาน จะมีโอกาสได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน โคจรโดดเด่นเป็นปฐุมเกณฑ์ในภพพันธุ เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือจากคนในครอบครัว อีกนัยหนึ่งอาจหมายถึงท่านจะได้เข้าไปจัดการเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ ที่ดินบ้านเรือนหรือรถยนต์ ท่านมีโอกาสจะได้เงินจากที่ดิน หรือเป็นการผันเงินมาจากอาคารบ้านเรือน ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ หรือยวดยานพาหนะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ท่านจะสามารถปิดการขาย มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ อีกทั้งดาวพุธจะโคจรย้ายจากราศีมังกรในภพสหัชชะ เข้าสู่ราศีธนูภายใต้ภพกดุมภะ หรือภพการเงินของท่าน ในวันที่ สิบสอง มกราคม จากนั้นในวันที่ สิบหก มกราคม ดาวอังคาร ดาวประจำตัวของท่าน ก็จะโคจรตามเข้ามาในภพเดียวกัน ซึ่งได้ตำแหน่งอุจจาวิราช อันเป็นตำแหน่งที่เป็นมงคลแก่ดวงชะตานะครับ ปัญหาเรื่องการเงินจะมีทางออก ท่านที่รอเงินจะได้เงิน ท่านที่ทำการค้าจะมีออเดอร์เข้ามามากมาย ทำให้มีเงินหมุนเวียนเข้ามา ส่งผลให้การเงินการทองของท่านมีแนวโน้มที่ดี หยิบจับทำอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ หลังจากนั้นถัดไปอีก สาม วัน ในวันที่ สิบเก้า มกราคม ดาวศุกร์จะโคจรมาร่วมเรือนในภพกดุมภะ เมื่อดาวพุธกับดาวศุกร์โคจรมาร่วมกันเช่นนี้ ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ย่อมส่งผลดีในเรื่องการเงิน ท่านที่ทำงานเป็นเซลล์หรือตัวแทนนายหน้า จะมีเสน่ห์ทางคำพูด การติดต่อประสานงาน จะนำเงินทองมาสู่เจ้าชะตานะครับ ท่านมีโอกาสจะทำยอดขายได้ตามเป้าหมาย ทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดี อย่างไรก็ตามในเดือนนี้มีข้อต้องให้ระมัดระวังนะครับ ท่านควรรอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาในเรื่องการเงิน ซึ่งควรมีลายลักษณ์อักษรไว้เป็นหลักฐาน เพื่อป้องกันความผิดพลาดในอนาคตไว้ด้วยนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสด มีเกณฑ์จะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษา หรืออาจมีความแตกต่างกันมากในเรื่องของอายุและความคิด ช่วงต้นเดือนดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวราศีพิจิก โคจรในภพศาสตร์ชะร่วมเรือนกับดาวเสาร์ อาจทำให้ท่านที่มีคู่แล้ว จะมีเรื่องทะเลาะผิดใจกันจากเรื่องของบุคคลภายนอก หรือจะเป็นเรื่องของบุคคลที่สาม ท่านจึงควรต้องหนักแน่นและเชื่อใจกันให้มากนะครับ ราหูดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรสถิตในภพปัตตนิ ร่วมเรือนกับดาวเกตที่เล็งมายังลัคนาของชาวราศีพิจิก มีเกณฑ์ว่าญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง หรือคนใกล้ชิด จะเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองคนรักของท่าน อีกในหนึ่ง ท่านที่ยังคบหากันอยู่ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาจัดการหรือก้าวก่ายความสัมพันธ์ก็เป็นได้ และนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์ของท่านนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างไปสู่อนาคต อีกในหนึ่ง ท่านควรเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของคู่ครองคนรักของท่านให้ดีด้วยนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ Eight of Pentacles Nine of Pentacles และ The Devil นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า สถานการณ์ในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงขาขึ้นในเรื่องการเงินนะครับ ท่านจะมีโชคดีในเรื่องการเงิน ซึ่งจะได้มาจากความสามารถของตัวท่านเอง ท่านเป็นคนที่มีพรสวรรค์ ชอบเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ อาจมีความรู้ความสามารถ หรือมีทักษะบางอย่าง ซึ่งสามารถทำเงินให้ท่านได้เป็นอย่างดี ท่านอาจมีโครงการในเรื่องการเงิน หรือแผนการที่จะเพิ่มความมั่นคงในชีวิต มีความคิดที่อยากจะยกระดับชีวิตของตัวท่านเองให้สมบูรณ์ขึ้นกว่าแต่ก่อน บางท่านจะลงทุนซื้อบ้านหรือรถยนต์ และอาจใช้จ่ายเงินก้อนเพื่อซื้อทรัพย์สินราคาแพงเข้าบ้านก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม ท่านอาจกำลังติดอยู่ในกับดักของความอยาก ความต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนอาจจะตัดสินใจผิดพลาด เพราะสนใจกับความต้องการของตนเองมากเกินไป หากมีคนมาชวนทำธุรกิจหรือลงทุนในช่วงนี้ก็ควรระวังให้มากๆสักหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก ท่านควรใช้สติพิจารณาให้มากเช่นกัน ระวังความหน้ามืดตามัวกับคนที่เข้ามาจนไม่สนใจเรื่องศีลธรรมนะครับ หรืออีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ของท่าน จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันแบบไม่เปิดเผยก็เป็นได้ครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิก จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ